สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ครูกนกพรประพฤติธรรมค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของแรงแล้วก็การเคลื่อนที่ค่ะสำหรับหัวข้อของเราวันนี้ก็คือโมเมนต์ของแรงค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนคะ คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงของไม้บรรทัดนะคะ เมื่อเราออกแรงปัดไม้บรรทัด ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไม้บรรทัดนะคะ ลองไปดูคลิปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราใส่แรงไปที่ไม้บรรทัดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือไม้บรรทัดก็จะเกิดการหมุนรอบจุดที่มือเราจับเอาไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ คุณครูอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราออกแรงให้มากขึ้นนะคะ นักเรียนคิดว่าไม้บรรทัดจะเป็นอย่างไร นักเรียนคิดว่าจะเป็นอย่างไรคะ ลองทายกันดูนะคะ เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเราใส่แรงมากขึ้นกว่าเดิม จะเกิดอะไรเกิดขึ้นกับไม้บรรทัด ไปดูกันเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เราก็จะพบว่าไม้บรรทัดนั้นจะหมุนเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ สิ่งที่เราสังเกตเมื่อสักครู่นี้ที่เกิดขึ้นกับไม้บรรทัดนะคะ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าโมเมนต์นะคะ หรือว่าการเกิดโมเมนต์นั่นเองค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ร่วมการหาข้อมูลเกี่ยวข้องกับโมเมนต์นะคะว่าโมเมนต์เนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ และโมเมนต์มีทั้งหมดกี่ชนิด แล้วเดี๋ยวเรามาสนทนาร่วมกันนะคะ หาข้อมูลกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะ นักเรียนน่าจะได้ข้อมูลกันมาแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็มาดูกันค่ะว่าโมเมนต์คืออะไรนะคะ โมเมนต์ของแรงก็คือผลของแรงที่ทำให้วัตถุหมุนนะคะ ไปรอบจุดคงที่ ซึ่งจุดคงที่ในที่นี้นะคะ ก็คือจุดหมุน หรือว่าเราเรียกว่าจุดฟรังคัมก็ได้ค่ะ แล้วโมเมนต์ของแรงมีกี่ชนิด มีอะไรบ้าง คำตอบของนักเรียนได้อะไรกันบ้างคะ โมเมนต์ของแรงนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่สองชนิดด้วยกัน นั่นก็คือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา แล้วก็โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาค่ะ เรามาดูทีละชนิดกันนะคะ เริ่มที่อันแรกค่ะคือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะ ภาพเป็นไม้มีจุด A แล้วก็จุด B นะคะ จุดกลมๆตรงกลางตรงนั้นเราเรียกว่าเป็นจุดหมุนนะคะ เมื่อเราใส่แรงที่บริเวณจุด B เราก็จะพบว่าไม้จะเกิดการหมุนตามลูกศรสีน้ำเงินที่คุณครูใส่ไว้ให้นะคะ การหมุนลักษณะนี้จะเป็นการหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าเมื่อผลของแรงทำให้วัตถุหมุนในทิศตามเข็มนาฬิกา เราก็จะเรียกโมเมนต์ตัวนี้ว่าโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาค่ะ ไปดูโมเมนต์อีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา ในครั้งนี้นะคะ ภาพจะยังเหมือนเดิมนะคะ เป็นจุด A แล้วก็จุด B นะคะ โดยที่จุดหมุนจะอยู่ตรงกลางระหว่างจุด A กับจุด B ครั้งนี้เราเปลี่ยนมาใส่แรงกันที่ตำแหน่ง A นะคะผลที่เกิดขึ้นจะทำให้ไม้ตัวนี้นะคะ เกิดการหมุนตามลูกศรสีน้ำเงินที่คุณครูใส่ไว้ให้ ซึ่งเป็นทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ เราจะได้ว่าเมื่อผลของแรงทำให้วัตถุหมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เราจะเรียกโมเมนต์ตรงนี้ว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะนักเรียน คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันศึกษาค่ะว่าเราจะมีวิธีการคำนวณหาโมเมนต์ของแรงได้อย่างไร และนักเรียนนำข้อมูลมาสนทนาร่วมกันนะคะ ค่ะสำหรับโมเมนต์ของแรงนะคะ เราสามารถคำนวณได้จากสมการ M เท่ากับ F คูณ L นะคะ แต่ละตัวคืออะไรกันบ้างมาที่ตัวแรกนะคะ M ก็จะหมายถึงโมเมนต์ของแรงนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรค่ะ F จะหมายถึงแรงที่กระทำนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตัน และ L นะคะ จะหมายถึงระยะตั้งฉากจากจุดหมุนกับแนวแรงสำคัญนะคะ นั่นก็คือแนวแรงกับระยะดังกล่าวนะคะ ระยะ L ต้องตั้งฉากกันนะคะ หน่วยของ L ก็จะมีหน่วยเป็นเมตรค่ะ ทีนี้เราก็ทราบสมการที่ใช้ในการคำนวณกันไปแล้วนะคะ เรามาลองใช้สมการประยุกต์ดูกันนะคะ กับเหตุการณ์นี้ค่ะ สถานการณ์นี้นะคะ คุณครูมีไม้ที่ยาว สอง เมตรนะคะ แล้วก็ใส่แรง ยี่สิบ นิวตันเข้าไปที่ปลายไม้ด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งของไม้ก็จะเป็นจุดหมุน เรามาคำนวณกันซิว่าแรงนี้นะคะจะก่อให้เกิดโมเมนต์เท่าไหร่ค่ะ เรามาเริ่มกันที่สมการที่ใช้ในการคำนวณนะคะ นั่นก็คือ M เท่ากับ F คูณ L นะคะ แทนค่าตัวแปรทีละตัวค่ะ แรงคือ ยี่สิบ นิวตัน L นะคะ ระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงนะคะ ก็คือ สอง เมตร สำคัญนะคะ ระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงนั้นจะต้องตั้งฉากกับแรงนะคะ ผลคูณออกมาจะได้ว่าค่าโมเมนต์มีค่าเท่ากับ สี่สิบ นิวตันเมตรนะคะ ดังนั้นเหตุการณ์นี้เราจึงสรุปได้ว่าโมเมนต์ของแรงมีค่าเท่ากับ สี่สิบ นิวตันเมตร ส่งผลให้วัตถุหมุนในทิศทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ลองอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตามภาพเลยนะคะ คำนวณหาโมเมนต์ของแรงจากสมการคือ M เท่ากับ F คูณ L นะคะสำหรับในสถานการณ์นี้นะคะจะพบว่าแรงก็คือน้ำหนักของโมบายลูกปลานะคะมีเท่ากับ สี่ นิวตันค่ะระยะจากจุดหมุนถึงแนวแรงนะคะก็คือ ศูนย์จุดสองห้า เมตร ผลที่ได้คือโมเมนต์จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นิวตันเมตรนะคะ อ่าเราก็จะได้ว่าโมเมนต์ของแรงมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นิวตันเมตรนะคะแล้วก็ส่งผลให้วัตถุหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกาค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้เด็กๆเคยเล่นกันไหมคะ มาคำนวณหาโมเมนต์กันค่ะสมการที่เราใช้ก็คือ M เท่ากับ F คูณ L นะคะ สำหรับแรงในที่นี้ก็จะเป็นน้ำหนักของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะนั่นก็คือ สี่ร้อย นิวตันค่ะระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุนนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ คำนวณโมเมนต์ออกมาได้อยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรค่ะเราก็จะได้ว่าโมเมนต์ของแรงเท่ากับ หกร้อย นิวตันเมตรส่งผลให้วัตถุหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกาค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนคุณครูมีคำถามค่ะคือเมื่อเราแขวนวัตถุไว้ที่ปลายคานนะคะโดยที่ปลายทั้งสองข้างน้ำหนักไม่เท่ากัน ตำแหน่งใดของวัตถุบนคานทำให้วัตถุเกิดความสมดุลคะ นักเรียนว่าตำแหน่งใดคะ เรามาร่วมหาคำตอบของคำถามนี้ผ่านกิจกรรมนี้ค่ะกิจกรรมโมเมนต์ของแรงไปเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมโมเมนต์ของแรงนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีไม้บรรทัดหนึ่งอันนะคะเหรียญบาทสามเหรียญที่กั้นลมหนึ่งอันนะคะยางรัดของหนึ่งเส้นแล้วก็ดินสอหนึ่งแท่งค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยเราเริ่มจากแบบนี้นะคะขั้นที่หนึ่งค่ะคือให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะอย่าลืมนะคะคละความสามารถนะคะช่วยเหลือกันภายในกลุ่มค่ะจากนั้นพอนักเรียนได้สมาชิกในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ละกลุ่มค่ะร่วมกันนำยางรัดของนะคะรัดดินสอแล้วก็ไม้บรรทัดให้ติดแน่นตามภาพเลยนะคะ โดยที่ ให้ดินสอเนี่ยนะคะวางตั้งฉากกับไม้บรรทัด ขั้นต่อไปนะคะขั้นตอนที่สองก็คือให้เราวางดินสอลงบนที่กั้นลมที่หงายอยู่นะคะจัดให้ไม้บรรทัดอยู่ในแนวระดับตามภาพนะคะแล้วก็สังเกตว่าดินสออยู่ตรงขีดใดของไม้บรรทัด ชั่งน้ำหนักของเหรียญบาทแล้วก็บันทึกผลนะคะ ขั้นต่อไปก็คือให้นักเรียนวางเหรียญบาทหนึ่งเหรียญนะคะบนไม้บรรทัดทางด้านซ้ายมือนะโดยให้จุดศูนย์กลางของเหรียญเนี่ยอยู่ห่างจากจุดกึ่งกลางของดินสอเป็นระยะสิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นค่ะก็ให้วางเหรียญบาทชนิดเดียวกันเลยนะคะทางด้านขวามือนะคะแล้วก็เลื่อนเหรียญบาทเมื่อสักครู่นี้นะคะทางด้านขวามือเนี่ยไปมานะคะจนกระทั่งไม้บรรทัดเนี่ยอยู่ในแนวระดับนะคะบันทึกระยะจากจุดศูนย์กลางของเหรียญนะคะทางขวามือจนกระทั่งถึงตรงดินสอนะคะบันทึกลงในสมุดให้เรียบร้อย จากนั้นค่ะขั้นตอนต่อมาก็คือให้นักเรียนซ้อนเหรียญนะคะใช้เหรียญบาทเหมือนเดิมนะคะซ้อนเข้าไป ทางด้านขวามือนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางด้านขวามือก็จะมีเหรียญบาทอยู่ด้วยกันถึงสองเหรียญแล้วนะคะแล้วก็ทำการเลื่อนไปมาจนกระทั่งไม้บรรทัดอยู่ในแนวระดับเช่นเดิมนะคะบันทึกระยะจากแนวดินสอนะคะถึงเหรียญบาททางด้านขวามือนะคะ คุณครูมีข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะนั่นก็คือน้ำหนักของเหรียญบาทหนึ่งเหรียญเนี่ยจะมีค่าเท่ากับสองกรัมนะคะหรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง กิโลกรัมนะคะหรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นิวตันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะก่อนทำกิจกรรมนะคะเรามาร่วมกันตอบคำถามนะคะก่อนทำกิจกรรมกันก่อนค่ะอันดับแรกก็คือปัญหาของการทดลองนี้คืออะไรนักเรียนลองร่วมกันอภิปรายภายในกลุ่มนะคะแล้วก็อย่าลืมแลกเปลี่ยนกันนะคะ สำหรับปัญหาของการทดลองนี้นะคะก็จะได้ว่าเมื่อคานสมดุลโมเมนต์ของแรงมีลักษณะอย่างไร แล้วสมมติฐานล่ะคะสมมติฐานข้อแรกนะคะคือการทดลองครั้งที่หนึ่งเมื่อปรับไม้บรรทัดให้อยู่ในแนวระดับแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าระยะจากเหรียญทางขวามือและทางซ้ายมือถึงดินสอเนี่ยเท่ากันหรือไม่ นักเรียนคาดเดาว่าอย่างไรคะ คุณครูคาดเดาว่าระยะน่าจะเท่ากันนะคะ สมมติฐานข้อถัดมานะคะคือการทดลองครั้งที่สองเมื่อปรับไม้บรรทัดให้อยู่ในแนวในแนวระดับแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าระยะจากเหรียญทางขวามือและทางซ้ายมือถึงดินสอนั้นเท่ากันหรือไม่อย่างไร สมมติฐานของกลุ่มนักเรียนเป็นอย่างไรคะ คุณครูคาดเดาว่าระยะนะคะน่าจะไม่เท่ากันนะคะโดยคุณครูมองว่าระยะของเหรียญทางขวามือถึงดินสอน่าจะน้อยกว่าระยะของเหรียญทางซ้ายมือ เอาละค่ะนักเรียนลองลงมือทำกิจกรรมกันเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนำผลการทำกิจกรรมมาแลกเปลี่ยนกันดูนะคะ เอาละค่ะ เมื่อทำการทดลองแล้วนะคะคุณครูมีตัวอย่างผลการทดลองมานำเสนอนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นตารางบันทึกจำนวนเหรียญที่วางบนไม้บรรทัดนะคะระยะจากเหรียญถึงดินสอแล้วก็ผลคูณของน้ำหนักของเหรียญกับระยะจากเหรียญถึงดินสอนะคะมาดูผลการทดลองกันนะคะในครั้งที่หนึ่งนะคะพบว่า จำนวนเหรียญที่วางทางซ้ายมือกับทางขวามือนั้นคุณครูวางอย่างละหนึ่งเหรียญนะคะระยะที่วัดได้จากเหรียญถึงดินสอนะคะทางด้านซ้ายมือคือสิบเซนติเมตรจากเหรียญทางด้านขวามือถึงดินสอก็สิบเซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะและเมื่อเรานำน้ำหนักของเหรียญนะคะกับระยะมาคูณกันผลคูณที่ได้นะคะทางด้านซ้ายมือกับทางด้านขวามือผลลัพธ์ที่ได้เท่ากันนั่นก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นิวตันเมตรนะคะ สำหรับในครั้งที่สองนะคะเมื่อเราทำการเพิ่มเหรียญนะคะจะพบว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยเหรียญยังมีแค่หนึ่งเหรียญอยู่นะคะแต่ทางด้านขวามือเราใช้เหรียญไปสองเหรียญซ้อนกันใช่ไหมคะ ระยะที่คุณครูวัดได้นะคะหลังจากที่ปรับให้ไม้บรรทัดอยู่ในแนวระดับเรียบร้อยแล้วนะคะพบว่าระยะจากเหรียญทางซ้ายมือถึงดินสอนั้นอยู่ห่างอยู่ที่ระยะสิบเซนติเมตรนะคะส่วนเหรียญทางด้านขวามือถึงดินสอนั้นระยะจะอยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะคะ และผลคูณระหว่างน้ำหนักของเหรียญนะคะกับระยะทางผลลัพธ์ที่ได้คือทางด้านซ้ายมือนั้นมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นิวตันเมตรและทางด้านขวามือก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นิวตันเมตรเช่นเดียวกันค่ะเป็นยังไงคะผลการทดลองของกลุ่มนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะอาจจะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องได้ตัวเลขเท่ากันกับของคุณครูก็ได้นะคะเอาละค่ะหลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาร่วมกันคิดแล้วก็วิเคราะห์นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปผ่านการตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมกันค่ะ เริ่มกันที่คำถามแรกนะคะนั่นก็คือดินสออยู่ที่ขีดใดของไม้บรรทัดค่ะ นะคะผลการทดลองพบว่าดินสอนั้นอยู่ที่จุดกึ่งกลางของไม้บรรทัดนะคะ คำถามที่สองคือจากการทดลองครั้งที่หนึ่งเมื่อปรับไม้บรรทัดให้อยู่ในแนวระดับแล้วนะคะระยะจากเหรียญทางขวามือแล้วก็ทางซ้ายมือถึงดินสอเท่ากันหรือไม่นะคะและเป็นไปตามที่คาดคะเนไว้หรือไม่ ผลที่ได้ก็คือระยะนะคะมีมีขนาดเท่ากันนะคะแล้วก็ตรงตามที่เราได้คาดคะเนเอาไว้นั่นเอง คำถามที่สามค่ะผลคูณระหว่างน้ำหนักของเหรียญกับระยะจากเหรียญถึงดินสอทางซ้ายมือแล้วก็ทางขวามือในการทดลองครั้งที่หนึ่งเป็นอย่างไรนะคะ ผลการทดลองพบว่านะคะ ผลคูณระหว่างน้ำหนักของเหรียญกับระยะนะคะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นิวตันเมตรนะคะ ข้อที่สี่ค่ะจากการทดลองครั้งที่สองเมื่อปรับไม้บรรทัดให้อยู่ในแนวระดับแล้วนะคะระยะของเหรียญทางขวามือและซ้ายมือถึงดินสอเนี่ยนะคะเท่ากันหรือไม่อย่างไรและตรงตามที่นักเรียนคาดคะเนไว้หรือไม่ นะคะเราจะได้ว่าจากผลการทดลองก็ชัดเจนนะคะว่าระยะที่ได้นั้นไม่เท่ากันนะคะโดยระยะทางซ้ายมือเนี่ยเท่ากับสิบเซนติเมตรนะคะแล้วก็ระยะทางขวามือนั้นเท่ากับห้าเซนติเมตรซึ่งก็ตรงตามที่เราคาดคะเนไว้ตอนต้นนะคะตรงนี้นะคะนักเรียนอาจจะได้คำตอบไม่ตรงกับของคุณครูก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับผลการทดลองของนักเรียนนะคะ ข้อที่ห้าค่ะผลคูณระหว่างน้ำหนักของเหรียญกับระยะจากเหรียญนะคะถึงดินสอทางซ้ายมือแล้วก็ทางขวามือของการทดลองครั้งที่สองนั้นเป็นอย่างไรนะคะเราพบว่าผลคูณระหว่างของน้ำหนักของเหรียญกับระยะจากเหรียญถึงดินสอทางซ้ายมือแล้วก็ทางขวามือนั้นนะคะเท่ากันและมีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นิวตันเมตรค่ะ ข้อที่หกค่ะผลคูณของน้ำหนักเหรียญกับระยะจากเหรียญถึงดินสอเราเรียกว่าอะไร ปริมาณตัวนี้นะคะเราเรียกว่าโมเมนต์ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะจากการทดลองครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาและโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกามีขนาดเท่าใดตามลำดับนะคะ เราพบว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกามีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นิวตันเมตรและโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาก็มีขนาดเท่ากันค่ะนั่นก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นิวตันเมตร สองค่านี้เท่ากันนะคะ ข้อที่แปดค่ะถ้าวางก้อนหินน้ำหนักสามนิวตันนะคะทางซ้ายมือห่างจากจุดกึ่งกลางดินสออยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เมตร จะต้องวางวัตถุหนักสองนิวตันทางขวามือห่างจากดินสอเป็นระยะเท่าใดไม้บรรทัดจึงอยู่ในแนวระดับ ลองคำนวณกันดูนะคะ จากการทดลองที่ผ่านมานะคะเราก็พบว่าไม้บรรทัดของเรานั้นจะอยู่ในแนวระดับได้ก็ต่อเมื่อโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกามีขนาดเท่ากันนะคะดังนั้นเราจึงนำความรู้ตรงนี้มาประยุกต์ใช้เราก็ตั้งว่าโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเราแทนค่าไปนะคะทบทวนเนาะโมเมนต์หาได้จากน้ำหนักนะคะคูณกับแรงที่วัดจากระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุนนะคะซึ่งโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาน้ำหนักก็จะมีค่าเท่ากับสองนิวตันระยะเรายังไม่ทราบว่าทางด้านขวามือนั้นระยะต้องวางไว้ที่เท่าไหร่จึงให้เป็นตัวแปร A ไว้ก่อนนะคะส่วนโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาค่ะน้ำหนักก็คือสามนิวตันระยะจากน้ำหนักสามนิวตันถึงดินสอนะคะเท่ากับ ศูน จุดศูนย์สี่ เมื่อแก้สมการออกมานะคะก็จะได้ว่า A มีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก เมตรนะคะนั่นก็คือเราต้องวางวัตถุซึ่งหนัก สอง นิวตันเนี่ยไว้ทางด้านขวามือห่างจากดินสอเป็นระยะ ศูนย์จุดศูนย์หก เมตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมแล้วก็ตอบคำถามกันไปแล้วนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะลองช่วยกันสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ลองนำเสนอกันดูค่ะ นักเรียนมีการสรุปผลการทำกิจกรรมว่าอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะเราก็จะได้ว่าถ้าคานอยู่ในภาวะสมดุลนะคะจะได้ว่าผลรวมของโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาจะเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง ทีนี้นะคะเราก็สามารถตอบคำถามที่เราค้างคากันไว้เมื่อสักครู่ได้แล้วนะคะว่าเมื่อเราแขวนวัตถุไว้ที่ปลายคานนะโดยที่ปลายทั้งสองข้างเนี่ยหนักไม่เท่ากันตำแหน่งใดของวัตถุบนคานทำให้วัตถุเกิดความสมดุลนะคะเราก็ตอบคำถามได้แล้วว่า ตำแหน่งดังตรงนั้นนั่นก็คือ เป็นบริเวณที่น้ำหนักของวัตถุบนคานนะคะทำให้เกิดสภาวะสมดุลเมื่อ ผลรวมของโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาต้องเท่ากันกับผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะคะเอาละค่ะจากนั้นนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันจับคู่กับเพื่อนๆในห้องนะคะแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์สิคะว่า สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะร่วมทบทวนนะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามพร้อมๆกันค่ะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มตอบคำถามกันเลยนะคะคำถามแรกก็คือโมเมนต์ของแรงหมายความว่าอย่างไร นักเรียนตอบว่าอย่างไรคะ โมเมนต์ของแรงนั้นก็คือผลของแรงที่ทำให้วัตถุหมุนรอบจุดคงที่หรือที่เราเรียกว่าจุดหมุนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะความรู้เรื่องโมเมนต์ของแรงเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง นักเรียนตอบว่าอะไรกันบ้างคะ เราสามารถนำความรู้เรื่องของโมเมนต์ของแรงนะคะไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลายเลยนะคะโดยการนำไปประดิษฐ์เครื่องมือนะคะหรือว่าอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายๆกับคานนะคะเพื่อช่วยในการผ่อนแรงนั่นเองค่ะเช่นกรรไกรนะคะอันนี้นักเรียนน่าจะเคยใช้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้หลักการเรื่องของโมเมนต์ของแรงเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะทีนี้คุณครูนะคะอยากให้นักเรียนนะคะรวมกลุ่มกันแล้วก็ช่วยกันคิดคำสำคัญเกี่ยวกับโมเมนต์ของแรงนะคะตัวอย่างเช่นความหมายของโมเมนต์ของแรงนะคะการคำนวณขนาดของโมเมนต์ของแรงชนิดของโมเมนต์ของแรงนะคะแล้วก็หลักการของโมเมนต์ของแรงเมื่อนักเรียนได้คำสำคัญเหล่านี้แล้วนะคะก็นำมาเขียนสรุปเป็นผังความคิดนะคะแล้วก็จัดทำเป็นชิ้นงานดูค่ะ และจากนั้นนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองช่วยกันสรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนไปว่าอย่างไรบ้างค่ะ อ่าเราจะได้นะคะสิ่งที่เราได้ได้เรียนรู้ไปนะคะก็คือเมื่อมีแรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะโดยที่ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางมวลของวัตถุนั้นนะคะจะเกิดโมเมนต์ของแรงเกิดขึ้นค่ะแล้วก็โมเมนต์ของแรงตัวนี้นะคะก็จะทำให้วัตถุนั้นหมุนรอบจุดศูนย์กลางมวลของวัตถุเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะโมเมนต์ของแรงเนี่ยเรายังสามารถหาได้จากผลคูณของแรงนะคะที่กระทำต่อวัตถุกับระยะทางจากจุดหมุนนะคะไปตั้งฉากกับ แนวแรงนะคะซึ่งสามารถคำนวณได้จากสมการ M เท่ากับ F คูณ L นอกจากนั้นนะคะเรายังได้ว่าโมเมนต์ของแรงเนี่ยมีด้วยกันอยู่สองชนิดนั่นก็คือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาแล้วก็โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะคะ เมื่อผลรวมของโมเมนต์ของแรงเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์นะคะวัตถุจะอยู่ในสภาวะสมดุลหรือว่าอยู่ในสภาพสมดุลนั่นเองนะคะเป็นสภาวะสมดุลต่อการหมุนหรือสภาพสมดุลต่อการหมุนนะคะโดยที่โมเมนต์ของแรงในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาจะมีขนาดเท่ากันกับโมเมนต์ของแรงในทิศทางตามเข็มนาฬิกาค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำผังความคิดเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ย นำผังความคิดนั้นนะคะมาทำการนำเสนอค่ะ โดยรูปแบบการนำเสนอนะคะจะเป็นรูปแบบ ทีมเกมส์ทัวร์นาเมนต์นะคะ แล้วก็ จากนั้นนะคะเราก็จะ มาคัดเลือกนะคะผลงานที่ดีเด่นที่สุดนะคะเพื่อที่จะจัดทำเป็นป้ายนิเทศนะคะแล้วก็นำเสนอต่อไปนะคะ ในรูปแบบของการนำเสนอนะคะหนูนักเรียนอาจจะจัดเป็นบอร์ดหน้าชั้นเรียนนะคะจัดเป็นป้ายนิเทศนะหรือว่าจะทำการเผยแพร่นะคะผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนหรือผ่าน Facebook ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ครูก็หวังว่านักเรียนนะคะจะได้ความรู้เรื่องของโมเมนต์ของแรงนะคะแล้วก็หมั่นทบทวนนะคะหมั่นนำความรู้ไปประยุกต์ใช้นะคะขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้นะคะสวัสดีค่ะ